วันนี้อาจารย์จะให้คุณลองเทคนิคของคอร์ส Level สองนะคะ อ่านไพ่เป็นเรื่องเดียวกันภายในไม่กี่วินาทีค่ะ ใบแรกก็คือ ห้า เหรียญนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจรู้สึกไม่มั่นคง เงินติดขัด งานไม่คืบหน้า หรือความรักที่ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว ภาพสองคนเดินในหิมะ นั่นคือพลังของการขาดแสงสว่างค่ะ ใบที่สองได้ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ แต่แล้วมีข่าวดีเข้ามาช้าๆ นี่คือพลังของข้อเสนอ ไม่ว่าจะงาน ความรัก หรือโอกาสทางการเงิน ไพ่ใบนี้แปลว่า มีคนหยิบสิ่งดีๆ มายื่นให้คุณค่ะ และกำลังเข้าใกล้คุณทีละนิดค่ะ ไพ่ใบที่สามได้ไพ่ดวงดาวไพ่เดอะสตาร์นะคะ นี่คือไพ่แห่งการฟื้นตัว ความหวังที่กลับมา เงินดีขึ้น งานเริ่มเข้าที่ ความรักได้แสงใหม่ เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้น นั่นหมายความว่าชีวิตกำลังเปลี่ยนจากความมืด ไปสู่ความสว่างอย่างช้าๆค่ะ เรื่องราวคือคุณผ่านช่วงเหนื่อย กำลังมีคนหรือโอกาสเข้ามาช่วยประคอง และผลลัพธ์ก็คือสวยงามกว่าที่คิดค่ะ ลองคอมเมนต์เลขหนึ่งถึงเลขสามดูนะคะ แล้วอาจารย์จะบอกให้ว่า ตอนนี้คุณอยู่ช่วงไหนของเรื่องราวนี้ ต้นทาง ระหว่างทาง หรือกำลังใกล้ถึงปลายทาง นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคอร์ส Level สอง ที่อาจารย์สอนให้คุณอ่านไพ่แบบลื่น ต่อเนื่อง เข้าใจพลังงานเชื่อมกัน ภายใน เจ็ด วัน คุณจะอ่านได้เหมือนนักดูดวงจริงๆค่ะ ถ้าอยากให้อาจารย์ส่งโปรพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิมพ์เลขแปดไว้ใต้คลิปนะคะ หรือทักข้อความมาได้เลยค่ะ หวังให้วันนี้เป็นวันที่ความหวังของคุณเริ่มชัดขึ้นนะคะ